โอ้โห Black everything all black bro wait what is happened bro what happened ไอ้เจ้าแบ็คโดนสิงหมดเลยเหรอ อะไรวะเนี่ยไม่ใช่เจ้าแบ็คโดนสิงทุกคนโดนเจ้าแบ็คสิง โอ้โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ZORIWKI โอ้ย ทำไมต้องพูดว่ารายการมันเกรงจัง <laughs> มันเกรงจังเลย โอเคครับผม ก็วันนี้ก็จะมาดูเวอร์ชันRetake นะครับ Retake but everything is Mr. Black เป็นเวอร์ชัน Retake ที่ทุกคนกลายเป็นเจ้าแบ็คหรือว่าเจ้าแบ็คทำการเปลี่ยนแปลงทุกคนอ่ะประมาณนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงเลื่อนมาตรง 9 วิ <laughs> ผมหลบ spoil อ่ะผมเห็นไปเล่นนิดนึงแต่ว่าผมจะพยายามไม่คิดถึงละกันอ่ะยังไงก็ตามนะครับ ก็ขอขอบคุณคลิปจากช่องนี้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็แน่นอนครับผมกดติดตามซ้ำเข้าไปด้วยช่องนี้ <laughs> ทำดีจริงแต่ละอันโอเคครับผมไปเริ่มคลิปกันเลยครับ
A few moments later.
อ่ะอันแรกครับเป็นเจ้า Orange โอ้เหมือนจะไม่มีอะไรมาก โอ้โห อะไรวะ กลายเป็น Mr. Black you are black bro I not racist นะ แต่นี่มัน black จริงๆอ่ะ มัน black มากอ่ะ โอ้ ต่อไปเจ้าฉาบ พอเจ้าฉาบเป็นสีดำแล้วมีผูกไทแล้วแบบ หล่อขึ้นเยอะเลยเนี่ยนาย เจ้าโอ้ อะไรเนี่ย TV Man เหรอ โอ้ my god TV Man ขออนุญาตเอาเสียงลงนิดนึงนะ อ่ะ ต่อไปครับผม เจ้าสาหร่ายของเรา สาหร่ายดำโอ้ <laughs> มีอ้าปากด้วย ปากฟันดำ โอ้โห my god ต่อไปเจ้าเกรย์โอ้โห วาย โอ้โห โอ้โหกลายโคตรหล่อกลายเป็นคนหล่อ อุ้ย เจ้าถัง เหมือนจะหล่อขึ้นปะโอ้ my damn bro โอ้โห เหมือนจะหล่อขึ้นนะนายเนี่ยจริง แม่ ต่อไปครับ อะไร เจ้านี่เลย เจ้ากาโดดนะ โอ้ มีเปิดหมวกด้วย โอ้โห my god damn bro โอเค โอแวกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนผูกไทและดูหล่อดูสวยขึ้นกันหมดเลยอะ โอ้ my god อ่ะไหนอันต่อไปสกายอุ้ยสกายผูกไทเหรออ้าว ผูกไทแต่ว่า ทำไมมีผ้าโพกหัวข้างบน What ข้างบน อะไรวะเนี่ย พูดอะไรวะ โอเคครับมิสเตอร์ซันโอ้ โคตรหล่อ หล่อจัด หล่อมากมิสเตอร์ซัน โอ้โห ดูเป็นผู้ดีสุดๆเลยอ่ะ โอ้โห ผู้ดีมากๆอ่ะ โอ้โห ยิ้มฟันดำ อุ้ย เดอะเพล อุ้ยมองซ้ายมองขวา โอ้หล่อจัด แต่ข้างๆเหมือนจะเป็นคลีปลาไปเลย อุ้ยมิสเตอร์ทรีอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ เอ้ย หมวกอ่ะผูกไทยอ่ะ และไอ้คนด้านหลังนั่นคืออะไรอ่ะ มาเขย่าต้นไม้อ่ะ
What?
<laughs> มาเขย่าต้นไม้อะนม โอ้อะไรวะเนี่ย โอเค มาเขย่าต้นไม้ โฆษณา ต่อไปครับผม ไซมอน โอ้ โอ้ ใส่ผูกไทแล้วหล่อขึ้นเยอะอ่ะ เดี๋ยว อายเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห คนนี้หล่อที่สุดแล้วครับผูกไทอันนี้แกน่าจะไม่ได้ดำน่าจะใส่ไอ้โม่งแต่แกไปย้อมผมดำมาใช่ไหมปกติเป็นสีเนื้อสีน้ำตาลนี่แกไปย้อมผมดำมา <laughs> ใส่หมวกแกโคตรหล่อเลยนึกถึงไมเคิลแจ็คสันเลยโอ้ต่อไปครับ ต่อไปคอมพิวเตอร์โอ้
Hello.
มันคืออะไรกับการที่คอมพิวเตอร์ใส่ ผูกไทวะนะโอ้ แล้วใส่หมวกด้วย Hello เลย Hello bro what the hell
Would you like to be happy today? Right now, come on, 'cause take a stroll with us. It's such a fun time.
เอ อว้าเอาเว้ย
Up, back, get up, back, get up, back, get up, back, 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 get up, get back, get up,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  back, back.
เรดาร์ก็เหมือนเดิม ครับแต่ว่า เอ๊ะเดี๋ยวข้างบนน้ำมันอะไรวะข้างบนน้ำมันอะไรวะนะเฮ้ยโอ้ คือหูแหลมเกินจน แทงโอ้โห จนแทงทะลุหมวก อะไรวะ โอ้คนทำจี เนียสมากเลย
Back, get up, What? Back, get up.
อ่ะต่อไปครับพิงกี้มันไม่ใช่พิงกี้นี่มันแบล็กกี้มัน <laughs> แบล็กกี้โอ้โหแล้วมีบัวเบื่อ แล้วมีโบหรือว่าลูกกวาดเอ่ยตรงกลางหัวโอ้โหแต่ตาคมขึ้นเยอะเลยไปกรีดอายไลเนอร์มาใช่ไหมโอเค ว่ายังไงเสียงก็นำเหมือนเดิมเลยอ๋อ ประมาณนี้ครับ ต่อไป เยฟิน โอ้ เหมือนสับปะเลอ <laughs> เหมือนสับปะเลอยุคกลางอะ โอ้โห แล้วผูกไทอือหือ และใส่หมวก จะว่าเท่ก็เท่นะ จะว่าแบบแปลกก็แปลกอีเออ โอเคครับ ต่อไปน่าจะเป็นตัวละครพิเศษข้างบน ใช่ด้วย แต่กลายเป็นสีดำหมดนกเป็ดน้ำ โอ้ อะไรเนี่ย ตึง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 โอ้ ว้าว โอเคครับ ต่อไป อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ กลายเป็นใส่ผูกไทเฉยเลย ต่อไปครับ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย ข้างหน้า บีบ๊อบบีบ๊อบ บีบ็อกบีบ็อกซ์ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเลียลูกกวาด <laughs> มีเลียลูกกวาดด้วยอะไรวะเนี่ย โอเคครับ โอ้ว่าแต่มันเข้ากันตรงไหนไอ้หมวกลุงกับไอ้ผูกไทด้านล่างเนี่ยถามจริง โอ้โห ไอ้นี่ทีวีแมนเนี่ย ถ้าจะให้จัดอันดับคนที่หล่อที่สุดในการเปลี่ยนเป็นเจ้าแบล็ก ก็คือ <laughs> มิสเตอร์ซันเลยครับผม โอ้โห ดูผูกไทดูยิ้มดูใส่หมวก โอ้โห หล่อมาก
One eternity later.
อ่ะครับผมเปลี่ยนเวอร์ชั่น อุ้ยเดี๋ยว เอ้ย อันนี้คือข้ามมาอันนี้เลยเหรอ แสดงว่าเจ้าแบล็กก็เหมือนเดิมสิ โอ้ ว่าแต่ โอ้โห หัวใจดำแกเป็นคนใจดำใช่ไหม โอ้โห my god damn bro the hell โอ้โห แต่ละอัน อันนี้คือร่างเจ้าแบล็กเลยนะ เป็นร่างเจ้าแบล็กของเจ้าแบล็ก Retake โอ้โห แล้วทุกคนคือแบบ ต่อไปครับผม สาหร่ายวาเลเรีย โอ้โห โอ้ยอะไรวะเนี่ย เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเจ้าแบล็กสามารถเปลี่ยนร่างเป็นใครก็ได้อะโอ้โห แต่เป็นเวอร์ชันของมันอะโอ้โห โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย My God โอเคครับผม ว้าวว้าวว้าว โอ้ โอ้โห my god โอ้โห ว่าแต่ถามจริงแกจะเอาแท่งไม้มาแทงตัวเองทำไมเนี่ย อะไรเนี่ย ต่อไปครับ Mr. Tree Oh my god damn bro โห โอ้ why why โอ้แหกปากตัวเองแล้ว โอ้นี่ อันนี้มันปลาชัดๆมันไม่ใช่ปีศาจมันปลา ปลาดำ โอ้ย อะไรเนี่ย Mr. Tree Oh my god damn bro โอ้โห เหลือแต่กิ่งก้านแล้วแบบ โอ้โห มีเนคไทผูก อะไรวะเนี่ย โอเคครับ โอ้โห เจ้าแบล็กโดนยิงหัว แสดงได้เหมือนมากเลยอ่ะ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย โอเคครับผมต่อไป โอ้ เวนด้าครับผม my god ก็แต่ละอันเนี่ยโอ้ว้าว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 ว้ายอะไรวะเนี่ย อะไรวะโอเคครับ ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย จริงมันเหมือนอะไรวะเนี่ย มันยังไงยังไงมันดูเหมือนสับเปลือใส่หมวกอะเอาจริง โอ้โห แกเพิ่งไปขุดหลุมศพมาใช่ไหม โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ยกำลังจะจมน้ำกำลังจะจมน้ำ โอ้อะไรเนี่ย ต่อไปครับ โอ้อันนี้อะไรก็ไม่รู้ โดนแหกหัวไปแล้ว ต่อไปครับ โอ้ ภาพวาด โอ้ กลายเป็นเจ้าแบล็กที่เป็นภาพวาดไม่ก่อน อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ โอเคครับ ต่อไป โอ้บิดบอลเลนตาลูวาย เจ้านี้ครับ <laughs> อารมณ์นี้ก็ยังจะ เลียลูกอมเนาะ สถานการณ์เลวร้ายแบบนี้ก็ยังจะเลียลูกอมเนาะโอเคครับ เราจะไม่ได้ดูมิกซ์กันนะ เอาจริงๆ โอเคครับผม เดี๋ยวจะเป็นประมาณนี้ละกันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับSprunki Retake but everything is Mr. Black ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย